นี่สวัสดีค่ะทุกคนนี่เรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะที่ใหม่นะตอนนี้คือแพทพาพี่ๆทุกคนนะคะมาอยู่ที่ น้ำพุร้อนนะคะบ่อน้ำพุร้อนนะท่าปายนะคะทุกคนเห็นไหมบรรยากาศคือแบบร่มรื่นมากเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันตรงนี้เลยค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นะ เดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วแพทจะบอกว่าค่าข้าวนะคะก็คือผู้ใหญ่อะจะอยู่ที่ ถ้าเป็นต่างชาติอะ300 บาทนะคะถ้า ต่างชาตินะ300 บาทแล้วก็เด็ก150 บาทแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนะคะจะอยู่ที่40 บาทนะคะเด็กก็เข้าฟรีค่ะถ้าเด็กเล็กนะคะ หรือว่าคนไหนที่แบบมาเที่ยวห้วยน้ำดังแล้วอ่ะซื้อตั๋วแล้วนะคะ70 บาทก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้เลยก็คือฟรีค่ะจ่ายได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะนี่ อันนี้ก็คือเป็น น้ำแร่นะคะอันนี้คือเอาไว้แช่เท้าบ่อนี้นะแล้วก็ด้านบนก็จะมีต้มไข่นะคะแล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมตรงสะพานนั้นก็จะมีการแช่ตัวนะคะ ตอนนี้เราจะไปต้มไข่กินไข่กันรู้หิวข้าวแล้วนะคะจะลบเปิดคลิปมาก็คือแบบหิวข้าวคือแสงแบบ ว้าวตอนนี้คือหน้ามันไปด้วยนะคะ
Okay, let's try this one.
คือบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน
Okay.
ถ้าใครมาเที่ยวปายนะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ สวัสดีค่ะ ต้มไข่ตรงไหนคะ ข้างบนนู่นเลยยังมาไม่ถึงนะคะต้มไข่อันนี้แช่ตัวได้เลย
ไอ้แชมป์คนเดียวอยู่ข้างหน้า
เข้ามาแช่ตัวกันตรงนี้ค่ะคนเยอะเลยค่ะ
มีเซเว่นนะถ้าเกิดใครเจอมันก็ทักทายมันได้
เดี๋ยวขึ้นไปกันข้างบนอีกนะ
ร้านแม่แบบ แขวนเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังนะคะ นี่พี่เขาบอกว่าตรงนี้คือจะเป็นบ่อที่ร้อนมากเลยนะ อย่างเงี้ยอุณหภูมิบ่อ36นะแต่ว่าฝั่งนู้นก็คือมีคนเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ยังจะไปกันเรื่อยๆนะคะ อีก150 เมตรค่ะที่เราจะไปต้มไข่นะคะ
แล้วทำไมขาวๆ ขาวๆมันคือแร่ธาตุ
ไม่ใช่เป็นทราย
ทรายแบบไหน
ในห้วยน้ำป่า ไม่เกี่ยวกับไอ้น้ำโป่งนะ
อ๋อได้เลย
อ๋อก็คือฝั่ง
น้ำหลากอันนั้น
อันนี้ก็คือฝั่งนี้จะเป็นน้ำป่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ
อ๋อแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำแร่
เป็นน้ำแร่
โอ้ นี่ค่ะที่น้ำแห้งๆเห็นที่แบบน้ำแห้งๆอย่างนี้ก็จะเป็นน้ำป่านะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่แพทถ่ายให้ดูเมื่อกี้เป็นน้ำแร่นะคะ อ๋อทำไมเดินแค่ขึ้นมามันเหนื่อยแล้ววะ
เหนื่อยนะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยเดียวเหนื่อยเดียว
เหนื่อยเร็วจัง ตั้งแต่เป็นโควิดรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย จริงๆอย่างที่เขาบอก ตรงไหนเอ่ยเริ่มจากตรงไหน นี่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นน้ำแร่เห็นไหมคะ
ฟันเต็มที่
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะที่ต้มไข่ค่ะ ว้าวดู อันนี้ครั้งแรกนะคะของแพทนะที่ได้มาเที่ยวตรงนี้นะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ นี่เขาก็มีป้ายบอกนะ อันตรายห้ามเข้านะเพราะว่าน้ำมันจะร้อนมากก็คือเวลาเราต้มไข่ประมาณ10 นาทีค่ะสุกนะ นี่โป่งน้ำร้อนท่าปาย
น้ำปลาไม่กินเหรอ
เจ้า นี่ค่ะน้ำตาล
ทำงานจนลืมกินนะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงโป่งน้ำร้อนท่าปายแล้วนะคะคือที่เราจะต้มไข่กันนะคะนี่เราแบกไข่มาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะต้มลงไปแล้วคือแบบน้ำแบบ ร้อนมากแล้วเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา ให้ไข่อะสุกประมาณแบบคือแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยประมาณ30 15อย่างเงี้ย นี่ของแพทย์นี่ขอแบบสุกๆกันแล้วกันนะคือมาแป๊บเดียวเริ่มรู้สึกว่าเหงื่อนี่ออกแล้วใช่ไหมน้องคมเป็นไงบ้าง
สุดๆครับ เหงื่อท่วมแล้ว
คือผมมาครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
เหมือนพี่เลยพี่ก็มาครั้งแรกของเราที่เราแบบมาเที่ยวกับเนี่ยพาน้องออกัสมาด้วยนะให้น้องออกัสได้เปิดหูเปิดตาแล้วมาเที่ยวนะ ร้อนมากตอนนี้คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรารอไข่สุกนะคะเดี๋ยวเราจะได้กินไข่กันคือตอนนี้หิวมากแล้วทุกคน
เดินมานี่เดี๋ยวไข่ แค่ตรงกัน
น้ำที่ออกมาเนี่ยค่ะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น
อ๋ออันนี้มันจะเป็นตาน้ำคือออกมาเป็นตาน้ำแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นของเชียงใหม่ของสันกำแพงพวกเนี้ยมันจะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบทำอ่ะ
เขาทำ
ใช่ใช่ต่อท่อแล้วก็ทำแรงดันขึ้น
แต่นี่ธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
มันก็จะพุ่งสูงใช่อันนี้ธรรมชาติเลย
นี่คือธรรมชาติสุด
แต่บ่อเนี้ยมันจะเป็นบ่อที่เขาให้ต้มไข่
ๆอืม
แล้วบ่อตรงนู้นจะเป็นบ่อที่เขาเอาไว้ให้ชาวบ้านคนในหมู่บ้านได้ใช้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วฝั่งนู้นเป็นอะไรคะพี่เดินสามารถทะลุลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่ทะลุเดินลงไปข้างล่างได้เลยเราไม่ต้องเดินวนกลับ
อ๋อ อ๋อดีเนาะมีสถานที่เที่ยวเยอะมากเลยนะคือถ้าพี่ๆคนไหนฮะที่แบบมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะก็แวะมาอำเภอปายได้นะคะแล้วก็มาต้มไข่กินกันแล้วก็มาแช่น้ำร้อนกันนะน้ำร้อน <laughs> แช่
ใช่ใช่ใช่
น้ำร้อนนี่คือลวกเลยนะต้องมาแช่น้ำแร่ที่นี่กันนะคะ ใช่ไหมเนี่ยจะบอกว่าพี่เขาอยู่เนี่ยแช่อาบน้ำแร่ทุกวันใช่ไหมคะผิวพรรณดีนี่สงสัยต้องย้ายมาอยู่ป่าแล้วแหละไอ้เหรอ
<laughs> ลวก ใช่ค่ะใช่ <laughs> ไอ้
เดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ค่ะ ไข่
ไข่ของแพทอะจะได้แบบไหนเนาะ
อ่ะ มันจะมี10 นาที15 นาที20 นาที
แล้วของพี่ที่อันต้มไว้นี่คือจะเอาสักกี่นาทีคะ
ตัวเองชอบแบบไหนอ่ะ
ของหนูจะเอาแบบสุกๆเลยดีกว่า
เอาสุกๆ20 นาที
20 นาที
ค่ะ
รอ20 นาทีนะคะทุกคน
ค่ะ
นี่ โอเคนี่ไข่ของเราได้แล้วนะคะ อันนี้คือต้มแบบสุกๆเลยนะคือต้องคอยดูว่าจะสุกไหมนะ
มันสุกขึ้นมานี่ไม่อร่อยนะ
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยร้อนถือได้อยู่ไปเดี๋ยวเราไปแกะกินกันเลยนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านี่ให้พี่คนสวยแกะเลยค่ะ
เก็บไว้ลูกด้วยลูก
อันนี้มาเลยมาเลยมา นี่เรามากินกันเลยน้องผมมานี่ เรามาตอกกันนะคะว่าโอ้ นี่ไม่แต่ว่าเมื่อกี้พี่ว่ายังไงนะไข่มันเป็นยังไงนะ
ว้าว พี่
ถ้าไข่ออนเซนอ่ะ
แม่ เหมือนลูกไข่กำลังเกิด
เขาจะสุกจากไข่แดงมาหาไข่ขาวแต่ถ้าเป็นไข่ต้มธรรมดาจะสุกจากขาวไปหาแดง
ค่ะ ค่ะ นี่ไงความรู้ใหม่โอ้โห นี่ เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมแล้วก็เราก็ใส่ พริกไทยแล้วก็ซอสไปด้วยแล้วก็กินกันได้เลยมาผมเอาเลย เดี๋ยวเราไปกินกันนะกินแบบยั่วๆให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ไปพี่กินแล้วเหรอ พี่เด่นกินแล้วเหรอ
ก็รอกินอันเนี้ยแหละ
นี่ทุกคน เรามากินไข่ต้มน้ำพุร้อนกันคือแบบอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยมากอร่อยไหมลูก
ไม่ <laughs> นุ่มเหมือนไอติม
นุ่มมากเลยอ่ะ ใช่
ไอติม ไอติมช็อกโกแลต
คนไหนที่มาได้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะก็อย่าลืมแวะไปนะทุกคนมาลองมาแช่น้ำแร่กันนะคะแล้วก็มาต้มไข่แบบอร่อยๆแบบธรรมชาติจริงๆนะตรงเนี้ยเป็นบ่อคือแบบธรรมชาติมากเลยนะ
แม่ลูกมีคำหนึ่ง แม่ลูกมีคำหนึ่งให้แม่บอกนะ
ว่า
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
<laughs> อาบน้ำแร่แช่น้ำนม ออกัสบอกไว้
ตุ๊บ ตุ๊บ ปึ๊บ
ออกัสกินไปกี่ฟองแล้วครับ
4 ฟองแล้วครับ อันนี้ก็เหลือ5 ฟองครับ
นี่อิ่มแล้วมั้ยเนี่ย
ผมจะไปเอา
เพราะว่าเราต้มแค่แบบเหมือนเยำมะตุมนะทุกคน เดี๋ยวเราทานอันนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เดินออกไปทางนี้เลยนะคะเดี๋ยวแพทจะถ่ายวิดีโอให้ฟังนะเพราะว่าทางเนี้ยเราเข้าอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเราสามารถทะลุไปได้อีกฝั่งหนึ่งนะเราไม่ต้องย้อนกลับเดินกลับไปทางเดิมแล้วนะ โอ้กัดกี่ฟองแล้วเนี่ย
หลายฟองอยู่
คอยดูต่อไปนะคะ ว่าแพทจะพาไปที่ไหนอีกนะ แล้วเจอกันที่สถานที่ใหม่นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาให้ แช่ตัวได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ แช่เท้า ก็แช่ตัวได้ใช่ไหมคะลุง
ได้ครับได้
แช่ตัวได้แช่เท้าได้นะคะ
แช่ตัวก็ได้
นี่ คือบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนได้มาเที่ยวต้องมาให้ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แพทอยู่ที่ท่าปายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะล่องแพกันนะคะ นี่ล่องแพ ลงไปสู่แม่น้ำข้างล่างนู่นนะคะ แล้วก็ไปที่สวนนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะ ในการล่องแพนะคะ ตื่นเต้นมาก ปกติเราไม่ได้ล่องค่ะ ไม่ได้ล่องไปไหนเลย ไม่ได้ล่องรักใครด้วยนะคะ ตอนนี้รอลุงค่ะ รอลุงทีมงานนะคะ ที่จะพาเราไปล่องแพนะคะ บรรยากาศที่ไปคือดีมาก นักท่องเที่ยวคือแบบคึกคักเลยค่ะ ตอนนี้ช่วงถนนคนเดินแบบคนก็เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแพทจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาล่องแพนะคะ ตรงสะพานประวัติศาสตร์นะคะ นี่แล้วก็ล่องลงไปถึงข้างล่างนู่นนะคะ คนไหนที่มาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะเปิดค่ะ ให้เราได้มาล่องแพกันนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปล่องแพกันเลยดีกว่านะคะ ขึ้นมานั่งรอบนเรือแล้วนะคะ นี่ ก็คือตอนนี้นะคะเมื่อกี้ถามแล้วเขายังไม่มีชูชีพให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีคือน้ำอ่ะมันไม่ค่อยลึกนะคะ ประมาณสักถึงหัวเข่าเนี่ยค่ะเขาก็เลยไม่ใส่ชูชีพนะคะ แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวมาได้ใส่ชูชีพเราก็จะ ดูแลความปลอดภัยให้นะคะ
มาเลย
เอาขึ้นเหมือนหน่อย
เดี๋ยวก่อน
นี่ตอนนี้นะคะเรามาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เราจะมาพักที่นี่ก่อน มีคุณลุงนะคะที่ล่องแพสวัสดีค่ะ <laughs> คุณลุงต้องพูดเวลาพูดกับคุณลุงต้องแบบพูดดังๆนะเพราะคุณลุงไม่ค่อยได้ยินนะคะ เมื่อกี้เราล่องมาฝั่งนู้นคือแบบโอ๊ยดีอะน้ำแบบนิ่มมากนะไม่คือค่ะ นั่งแบบนิ่มๆมาเลยค่ะนั่งแบบสวยๆมาเลยได้บรรยากาศมาก
นี่ไงหนึ่งน้อง
โคกหนองนาโมเดียว
ไปถ่ายวัวดิแม่
แต่ตอระแต่ตอระ
ไปถ่ายวัวดิแม่ มันไม่คุยนะมันกลัว
โอ้โหที่นี่เขาเลี้ยงวัวเยอะเลย
ไปดูมันจริงๆก็ได้นะ ดูดิ
ระวังเขาจะปิดลุงนะ นี่ ตรงนี้เป็นสวนอินทรีย์นะคะที่ ของ ชาวบ้านนะคะ น้องวัวมากินหญ้าเต็มเลย อยู่ในรั้วก็มี
นี่ไงแม่ลูกวัวเพิ่งเกิดมา
ระวังระวังระวังอย่าไปใกล้ เขาไม่คุ้นเคยกับเรา เป็ดก็มี นั่นเป็ดก็มีวัวก็มี
ไหนแม่เป็ด
เต็มเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไป
แม่เป็ดอยู่ไหนหรอ
เที่ยวกันในสวนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันในสวนนะต้องคอยดูว่าในสวนมีอะไรบ้างอุ้ยตื่นเต้นมากเลย
เราจะเป็ดแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นเลยทีเดียว นี่เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ โหศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินค่ะตรงนี้
โอ้ย
โอ้หมูตัวใหญ่มากทุกคน ตัวใหญ่จนแบบ
มองไปมองมามันเหมือนหมามากเลย
โอ้โหเดี๋ยวถ่ายอันข้างหน้าให้ดูนะ
กอดมันเลยมัน
ว้าว โอ้ยหมูนี่แบบตัวใหญ่จนแบบ ไม่มีใครกล้ากินแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวถ่ายดู
โอ้มี
หมูอุดๆคือแบบตัวใหญ่มาก
แม่
อันนี้เลี้ยงกี่ปีแล้วคะเนี่ย
เลี้ยงมาได้5 ปี
5 ปีโอ้โห นี่
แม่ตรงนี้เขาเลี้ยงอะไรกันเหรอ
เอ้ยขนร่วงหมดแล้วอุ้ยนี่เขี้ยวออกแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ย ดู นี่เขี้ยวออกแล้วเนี่ยตัวนี้ ใหญ่มาก
ไม่เหมือนแพนด้าเลยอะ
เหมือนหมีแพนด้าเลยใช่ไหม โอ้ อันนี้ที่นาของชาวบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้หมูนี่กะว่าจะเลี้ยงอีกสักกี่ปีคะเนี่ย
จะเลี้ยงไว้จนมันตาย
โอ้โห5 ปีตัวใหญ่มากเลย3 ตัวแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีวัวนะคะ
หมูมันแคะ
ตรงนู้นเลี้ยงวัว
ไอ้ทางนี้หน่อย ก็
นี่ตัวนี้นะคะอันนี้คือตัวแม่นะคะชื่อทองกวาว
คือเป็นเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่
ครับเลี้ยงเป็น
อาหารนี่คือจะใช้แบบธรรมชาตินะคะเป็นรำข้าวกับเศษอาหารนะคะอุ้ย ตัวนี้พี่แคล้วพี่คล้าว
ขาว
พี่คล้าว พี่คล้าวนี่แล้วก็จะมีหมอก
อันนี้ หมอก
อันนี้น้องหมอก3 ตัวนะคะอันนี้ตัวนี้เป็นแม่นะตัวนี้เป็นแม่ตรงกลางเป็นแม่ทองกวาวเป็นแม่ พี่หมอกก็เป็นลูกพี่คล้าวก็เป็นลูก3 ตัว นี่วัวเต็มเลย อันนี้ชื่อมะลินะคะ อันนี้ชื่อน้องโควิดเพราะว่าเกิดในช่วงโควิดนะคะ ก็เลยชื่อโควิด ไป
นี่ลำปี
ลำปี น้องลำปีไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปดู สวนอื่นกันต่อค่ะสวนอื่นนะคะ อันนี้มีปลาไหมคะ
มี
อ๋อ
นี่ไงที่จะทำไวน์ใช่ไหมฮะ
อันนี้ที่ทำไวน์
นี่ผลไม้ที่เราทำไวน์
ปลา
เยอะเลยเนาะช่วงนี้ นี่นะคะแพทอยู่ที่สวนอินทรีย์ค่ะพาพี่ๆทุกคนมาดูสวนอินทรีย์ที่นี่นะคะว่าเขาปลูกอะไรบ้าง ส้มเอ้ยมะนาวมีมะนาวแบบเอ้ยมีหลายอย่างมากเมื่อกี้เราก็ได้ไปเรียนรู้กับ พ่อกำนันนะคะ นี่มีมะนาวมีส้มโอนะคะแล้วก็มี มะม่วง แล้วก็มีผักเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแพทจะให้พี่ๆดูผลไม้ป่าอีกแบบหนึ่งที่แต่ก่อนอะแพทอะชอบกินมากๆนะแล้วอยู่แบบพอโตขึ้นก็หายไปเลย คือไม่ได้กินนานแล้วพอมาได้ชิมที่นี่คือแบบจำได้เลยว่าตอนนั้นตอนที่เรายังเด็กอะเราเคยกินนี่ทุกคนเคยเห็นต้นนี้ไหม ต้นอะไรต้นงิ้วต้นงิ้วนะเขาอันนี้คือขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นี่มาดูผลไม้ป่ากันเถอะ มะม่วงที่นี่ก็อร่อยปลอดสารพิษหมดเลยสามารถเด็ดกินได้เลยนะ เนี่ย ที่เราว่า เห็นไหมคะอันเนี้ย เคยเห็นไหมเคยเห็นเคยทานกันไหม ผลไม้ป่า นี่ ลูกตะขบเวียดนามเขาบอกเมื่อกี้ โอ้ยเด็ดมาก ตรงนี้คือเปรี้ยวมาก แต่ถ้าแบบมันสุกอ่ะมันจะหวานนะเมื่อกี้แพทชิมอันที่หวานก็มี แต่เนี้ยเปรี้ยวมาก ขอหาก็คือ หวานหวานก่อน ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ เราจะเรียกว่าเซเพซา นี่นะเซเพซา เพราะว่าตอนนี้คือหากินยากมาก อันนี้หวาน ข้างในจะแบบนุ่มๆนะ ข้างในแบบจะนุ่มๆอร่อย มาก คนไหนที่แบบมาเที่ยวปายนะ ก็สามารถมาดูเกษตรอินทรีย์ที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเขาให้เข้ามาดูเข้ามาชม แล้วก็เรียนรู้การทำปุ๋ยนะคะ แล้วก็เรียนรู้การ ปลูกต้นกล้าที่นี่นะ มีสัตว์เลี้ยงหลายชนิดค่ะ มี หมู มีเป็ดนะคะ มีไก่ แล้วก็มีปลานะคะ ถ้าเป็นในสวนก็จะมีมะนาว ส้มโอ มะม่วง นะ แล้วก็มีกล้วยหลายชนิดเลยค่ะ ส้มโอก็มีหลายชนิดเลยนะคะ ให้เรา ได้เรียนรู้ แล้วก็หรือว่ามาศึกษาดูที่นี่นะคะ ปกติแล้วอ่ะเด็กๆก็จะมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ เกี่ยวกับเกษตรธรรมชาตินะคะ อย่างนี้ก็เป็น ผงชูรส ต้นผงชูรสใช่ไหมคะเนี่ย เห็นไหม มีเยอะมาก เคยกินกันไหมคะ เดี๋ยวแพทจะไปพัก ขอไปนั่งพักก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆต้อง รอดูนะคะ ว่าแพทจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ เราไม่มีตากล้องนะ เราก็เลยต้องถือเองนะคะ ทำงานรอบหนึ่งแล้วก็ ถือกล้องอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตไปพักก่อนนะคะ